เจนนี่
หนูนา หน้าเธอไปโดนอะไรมา
ก็ไอพี่เหวินนะสิ มันตบฉัน ฉันเลิกกับมันแล้ว ฉันว่า จะมาขออาศัยแกอยู่สักพักอะ
ได้สิ เธอจะมาอยู่กี่วันก็ตามใจเธอเลยนะ เฟิร์ส นี่หนูนา เพื่อนฉันเอง
สวัสดีครับหนูนา
สวัสดีค่ะ
พอดีหนูนาเพิ่งเลิกกับแฟนน่ะ ว่าจะมาขออยู่กับเราสักพักหนึ่ง
อ๋อครับ ตามสบายเลยนะครับหนูนา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ป่ะ ขึ้นห้องกัน
เอาเจนนี่ จะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้ฉันรีบมากเลยหนูนา ไว้เจอกันตอนเย็นนะ
อ้าวพี่เฟิร์ส กลับมาแล้วเหรอ
นะ มานั่งด้วยกันก่อนสิ
เฮ้ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะพี่เฟิร์ส ถ้าเจนนี่มาเห็นเข้าอ่ะ มันจะดูไม่ดีนะ
เจนนี่ไม่กลับมาง่ายๆหรอก
อ๋อฉันบอกให้ปล่อยไงอ๋อ เจนนี่ เจนนี่ ช่วยฉันด้วย พี่เฟิร์สจะข่มขืนฉัน
อย่ามาใส่ร้ายเฟิร์สนะ เฟิร์สอยู่กับฉันมาไม่เคยมีนิสัยแบบนี้
แต่ที่ฉันพูดเป็นความจริงนะเจนนี่
เสียดาย ที่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ ให้เธอเข้ามาอยู่ที่บ้านด้วย แต่ไม่คิด ว่าเธอจะกล้าทำแบบนี้ เธอเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบ้านฉันซะ เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
เจนนี่ สักวันเธอจะต้องเสียใจ
พี่มินลมอะไรพัดมาเนี่ย
ฉันผ่านมาแถวเนี้ยคิดถึงก็เลย ซื้อขนมมาฝาก
ขอบใจนะ
อ้อเจนนี่อืมเราไปหาซื้ออะไรมาทำกินกันไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
อืม
ป่ะ ฉันพร้อมแล้ว
อืม
แป๊บนึงนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะคุณนา ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เจนนี่มีธุระเหรอ อืม งั้นไว้วันหลังก็ได้ เดี๋ยวฉันกลับก่อนละกัน
พอดีฉันต้องรีบออกไปส่งครีมให้ลูกค้า พี่มินรอที่นี่แหละ ฉันไปแป๊บเดียวเอง
อืม ก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปรีบกลับนะ เฟิร์ส ฝากดูพี่มินด้วยนะ เอ้า หายไปไหนกันหมดอ่ะ รองเท้าพี่มินกับเฟิร์สก็อยู่หน้าบ้าน กระเป๋าพี่มินก็อยู่ที่นี่นี่ สนุกมากไหม
เจนนี่
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ ทั้งแฟน ทั้งเพื่อน ไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอ พวกเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันจะบอกความจริงอะไรให้นะเจนนี่ ฉันกับเฟิร์ส เรามีอะไรกันต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ถ้ามันโง่เองหน้าด้าน ถ้าคัน อยากกินกันมากก็เอาไป จะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีก
เจนนี่
ออกไปจากห้องฉัน แล้วออกไปจากชีวิตฉัน
เราไปกันเถอะเฟิร์ส
หนูนา
เจนนี่ ไม่เป็นไรนะ
หนูนา ฉันขอโทษนะ ฉันน่าจะเชื่อเธอตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรนะเจนนี่ ฉันเข้าใจเธอนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ลืมมันไป เธอต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะ ผู้ชายดีๆ ยังมีอีกตั้งเยอะแยะ เธอยังสาว เธอยังสวย หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ อีกอย่าง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคนนะ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ฉันจะเป็นเพื่อนเธอตลอดไปนะ
ขอบใจนะหนูนา